ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ลองผิดลองถูกมาค่ะ เพราะว่าศึกษาจากซองด้านหลังนะเขาเขียนว่าหนึ่งซองเนี่ยใช้น้ำหกลิตร อันนั้นน่าจะสำหรับการย้อมผ้าแบบทั้งผืนจุ่มลงไปแบบท่วมๆนะคะ แต่ตอนที่ใช้ก็ไม่ถึงหกลิตรนะ น่าจะประมาณหนึ่งลิตรต่อหนึ่งซองนะ แต่ตอนนี้ต้องลดน้ำลงไปแบบเยอะๆเลย วันนี้จะใช้หนึ่งซองนี้นะคะ ขนาดห้าสิบกรัมเนี่ยต่อน้ำครึ่งลิตรหรือห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เอามาผสมกันก่อนเลยนะคะอันนี้ก็จะเริ่มที่น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นประมาณสี่สิบองศาค่ะ อันนี้เป็นถ้วยตวงขนาดหนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งลิตรนี้จะใช้ทีเดียวเลยนะ ทั้งสี่สีเลยนะคะ หนึ่งลิตรผสมกับเกลือสีละหนึ่งช้อนโต๊ะแบบเต็มๆนะ ช้อนโต๊ะพูนๆ สี่สีเราก็ใส่ลงไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปแบบเต็มๆพูนๆค่ะ
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
แล้วก็กวนให้ละลายนะคะ ตั้งไว้ก่อน อันนี้เป็นน้ำอุ่นอีกหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสี่สีนะ สำหรับสี่สีนะคะ สีละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ น้ำอุ่นก็สี่สิบองศาเหมือนเดิม ประมาณนั้นเนาะ ก็กะเอาด้วยความรู้สึกแล้วกันนะ มาใส่กันเลย หนึ่งซองเต็มๆ ไม่ต้องแบ่งใคร ตัดแล้วกวนใส่ลงไปเลยสีแรกเป็นสีแดง อันนี้ไม่ใช่แดงมากนะคะ มันจะออกเป็นสีแดงแบบบานเย็นนะคะ กวนสีให้ละลายค่ะ แล้วก็เททุกสีลงไป แยกให้เรียบร้อยนะ แต่อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก็ระวังมันกระเด็นใส่กันนะเสร็จแล้วเราก็นี่เลยค่ะ น้ำเกลือที่ผสมไว้นะคะ ก็เทแบ่งใส่ให้ครบทั้งสี่สี สีละสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เทให้ครบทุกสีแล้วก็กวนให้มันเข้ากันเล็กน้อย ถ้วยตวงอันนี้นะคะ มันมีขีดบอกไว้นะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร คือถ้าใครไม่มีถ้วยตวงอันนี้ก็ต้องกะจากขวดน้ำอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเขียนไว้ว่าห้าร้อยมิลลิลิตรอะไรเราก็บวกลบเอาเองนะคะ กวนไปค่ะ แล้วก็เทใส่ขวดที่จะเอามาหยอดสีนะคะ เทลงไปไปเตรียมหยอดสีค่ะ ผ้าที่จะใช้ทำมัดย้อมสำหรับสีที่เราใช้นี่นะคะ ต้องใช้เป็นผ้าใยธรรมชาตินะคะ ถ้าใยสังเคราะห์แล้วสีไม่ติดนะ อันนี้เป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ไปจุ่มน้ำพอหมาดๆแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งลมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อย่าให้มันเปียกเยอะไปนะคะ เอาแค่พอหมาดๆนิดๆก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ลายเดิมเลยค่ะ ลายคลาสสิกนะ อันนี้เรียกว่าลายคลาสสิก ก็คือลายขดๆม้วนๆ เป็นลายก้นหอยนะคะ ม้วนๆไปใช้ช้อนส้อมก็จะช่วยได้เยอะเลย นี่วันนี้ ใช้อันนี้ใช้สายยางสักสองเส้นก็พอนะคะ อ่า เสร็จแล้วตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองค่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ เวลาหยอดสีเนี่ย สีมันจะไม่ค่อยวิ่งนะ มันก็อาจจะติดสีขาวเยอะ หรือไม่ก็สีมันไม่ค่อยเดินนะคะ ต้องผ้าต้องไปชุบน้ำให้พอหมาดๆนะ อันนี้ผึ่งลมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาหยอดสีกันเลย เอาอันแรกก่อนนะคะ อันแรกจะใช้เป็นสี่สีนะคะ สี่ช่องแบ่งเป็นสี่ช่องตาม เส้นสายยางเลย ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่สองนี้เราจะแบ่งเป็น อ่า สามช่องนะ ให้ได้เป็นสามสีนะคะ ลงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายเราจะเอาสีดำค่ะ อ่า หยอดลงไปด้านบนนะคะ ปิดคลุมหมดเลยนะ เอาสีดำทับลงไป แต่เราจะหยอดสีดำแบบนี้ด้านเดียวนะคะ หยอดทั้งสองตัวเลย เสร็จเรียบร้อยก็ใส่ไว้ในถุงนะคะ ตั้งไว้ข้ามคืน พรุ่งนี้มาแกะดูลายกันค่ะ มาแล้วนาทีที่รอคอย จะเป็นยังไงเนาะ สีก็เข้มใช้ได้อยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าลงน้ำแล้วสีจะอ่อนลงไปเยอะหรือเปล่า จริงๆเปิดมาแล้วก็ลงน้ำได้เลยนะ แต่อันนี้อยากเปิดให้ดูก่อน
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยจนกว่าสีมันจะออกหมดนะคะ จนเหลือเป็นน้ำใสๆ แล้วน้ำสุดท้ายก็ซักด้วยผงซักฟอกเล็กน้อยค่ะ